Ford Ranger สายพันธุ์อเมริกันนะครับ มาดูกระบะตัวนี้สวยกริบเลยครับสีขาว Ford Ranger ปี 2017 จด 18 ครับผม ตัวนี้ตัวสูง Hi Rider เครื่อง 2.2 6 สปีดดีเซลครับผม ตัวนี้ไมล์หลักหมื่นนะครับ ไมล์ 80,000 กว่าโล สภาพสดจริงครับคันนี้ครับ น็อตไม่ขยับรถสดสวยครับผม ประหยัดเชื้อเพลิงครับ เครื่อง 2.2 ดีเซลนะครับคันนี้ดีเซล สวยจริงครับสวยจริง นะ เครื่องคลิปเลย ฝากระโปรงเดิมครับน็อตไม่ขยับ ยางปี 2020 ยาง แม็กขอบ 16 ครับผม เห็นไหม265 70 ขอบ 16 บราโว แม็กซิสนะครับบราโวแม็กซิส
ให้ไปเก็บ เราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยแต่วันนี้ต้องไม่ทิ้งขยะข้างทาง
อืม อืม
เป็นสิ่งที่ต้องไม่เกิดให้ได้ไม่ใช่ว่าให้ไปเก็บทุกเรื่อง ไม่ใช่
อืมอืมอืม
เราคิดอยู่เรื่องนี้แต่ว่าเรื่องขยะชุมชนวันนี้เนี่ยท้องถิ่นจังหวัดนี่ลงมาเล่นเต็มตัว
Cab นะครับ Smart Cab ครับ
เลย
อืมก็โชคดีใช่ไหมคะอ่าอ่า
ลงมาเล่นเต็มตัวเลยครับแล้วมีการประชุมเนี่ยชัดเจนมีตัวประเมินมีอะไรและการกระตุ้นผ่านการอำเภอโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับผมว่าเห็นมีความชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ
นะครับเราก็ทำของเราไปนะครับ
อืม
บางทีทางจังหวัดเองก็กระตุ้นเร็วนะครับ
อืมอืม
เขาก็ต้องการให้เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ผมก็ยังบอกว่า มันเปลี่ยนคนมันยากเปลี่ยนทัศนคติของคนเปลี่ยนวิธีคิดของคนเนี่ยมันยากอยู่เราอาจจะทำเป็นชั่วคราวเป็นครั้งเป็นคราวแต่ถ้าทำให้เกิดเนี่ยผมก็ต้องสอนให้จำทำให้ดูอยู่ให้เห็นแล้วพยายามว่าทำแล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเกิดความคุ้นเคย
อืม
ขยะเปียกนี่มีง่ายนะโดยเฉพาะชุมชนที่อยู่รอบๆเนี่ยที่เยอะ
เครื่องเสียงฟังบลูทูธได้นะครับ
ที่นาว่าต้นไม้
ภายในสวยกริบเลยครับ เบาะไม่ขาบครับไม่
ท่านนายกคะจะเห็นว่าเรา
80,000 กิโล 83,000
ใน สัมภาษณ์ในหลายๆพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการขยะเป็นประจำอยู่แล้ว เราก็จะได้ยิน เราเชื่อว่าท่านผู้ฟังกำลังคิดเหมือนเราสองคนคืออาจจะคิดเปรียบเทียบนะคือไม่ได้บอกว่าท้องถิ่นไหนดีกว่าท้องถิ่นไหนทำไมไม่ทำแบบนี้แบบนี้อาจจะคิดคำตั้งคำถามแบบแต่ทีนี้ขอลองถามความท่านนายกท่านนายก
กดไฟฟ้าครับ
ท้องถิ่นที่ดีท้องถิ่นไหน
เดิมๆนะครับเดิมๆสดๆคันนี้เดิมๆสดๆ ท้ายเดิม หล่อจริงเชียว เรียบ สวยๆสดๆขาวๆอวบๆสูงๆ
มาตัวต้องเปลี่ยน พยายามเปลี่ยนให้มันมา การมาไม่ได้ท้ายต้องเผาให้แห้งก่อนหรือต้องไปผึ่งให้มันแห้งก่อนที่เราเผาได้ ผมไม่เหมือนของโต
อืม
ที่ของผมเอง
สนใจเชิญนะครับ ขายไม่ถึง 400,000 นะครับผม ปี 17.18 นะครับ ขอบคุณครับ